เฮาปิดแล้วสมมุติเฮาไปบ้านคนอื่นเฮาก็ปิดบ่อยากทำร้ายไผเฮาก็นะอัดนะปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะ ที่นี่
แค่นั้น
เฮาอยากเปิดมีดที่นี่เฮาสิเอิ้นคาถาหยังครับที่นี่เปิดเลยให้มีพลังขึ้น
บ่ต้องบ่ต้องเอา ขันเฮาคือไปเฮาคือไปเฮาบ่อยากให้มันมีอันอ่าบ่มีหยังเออพิจารณาเฮาก็ปิดไว้จังซั่น
อภินิหารหยังครับ นะอัดนะปิด
เออบัดเฮาคือเปิดมันบ่ง่าย
ขอนะครับ
บ่มีคาถา ว่าจะอธิษฐานถึงเอาเยอะไปไงว่าจะเปิดให้ผมได้ว่าซั่น
แค่นี้เอง
แค่นี้
ถูกครับหลวงตา
นั่นมันคือมีคาถาเนาะ
<laughs> บ่มีคาถาเนาะ
เปิดให้คือปึ๊บปั๊บโลดครับ
บึ้มบึ้มบึ้มเลย
เออ
ขีดหัวหายปวดที่นี่ เพิ่นเพิ่นบอกเอาจุ่มน้ำเฮ็ดน้ำมนต์กิน แล้วก็ตอนแลงมาก็เอาหมอธรรมมาถอดของก็ออกพ่อใหญ่ ที่นี่กลางคืนเนาะพ่อใหญ่ ได้ยินเสียง รอบเตียงเลยเสียงอิหยังบ่ฮู้รอบเตียงคล้ายๆว่าของน่ะนะของมันสิมาเฮ็ดเพิ่นอีกบ่ หมอมีมีดหมอเด้แต่ว่าก็ได้ยินเสียงอยู่
เออ
หมอเฮ็ดคิดบ่ออกก็เลยชักมีด
อ่า
พอชักมีดออกมาเงียบเสียงหายเลย
นาง
มัน
มันเป็นเองมัน
คือ เป็นหยังมีดหมออยู่มันก็ยังสิมาเฮ็ดอยู่พ่อใหญ่
มันทดสอบ มันทดลองมันคือเอาหาคือที่เขามันก็ไง
สิเข้าให้ได้
เอาที่เขาให้ได้ ขันทับ อธิษฐานถึงถึงครูบาอาจารย์เรา มันบ่มีเงี้ยไปหรอกมัน
เพิ่น
ขาลอยขาอะไรไปหมดเนี่ย
เพิ่นชักมีดมันจั่งไป
งาน
เป็นหยังคือเป็นแนวนั้นพ่อใหญ่
วายจักไม่ออกให้มัน ถือมันกว่า
อ๋อชักมีดนี่คือถูกแล้ว
ถือแล้ว
หนีเลย
เนื้อไม่ยาก
อ๋อบ่ต้องแทงบ่ต้องหยังเลยก็คือ
มา ไปหากระแข้งหนัง เอามึงจะมีว่ากันแค่นั้น
หนีเปิดเลยอ๋อ
มันก็ถอดนี่เอามึงจะมีว่ากันเขาไง
มันก็สิ
มันอยากมันห้องมันอยากใส่หัว
ใส่
มันอยากใส่หัวมันอยากพุ่งหัว
โอ้โอ้แสดงมันอันตรายแรง
โอ้ยอันตรายกว่าบ่ได้ให้แก่คำบอกเรื่องกระบาคือๆนะ
หนี
มันอยากใส่หัวอยากพุ่งหัวอันใดก็บอกเขาอยากหัว
อ๋อ ตายติเนาะ
กายรูปเลี้ยวแล้ว
อู้ยเนาะหลวงตาแรงอีหลีเนาะ ชักออกปึ๊บเงียบกิ๊บว่าซั่นนอนได้สบายเลย
เออบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังค่ะอธิษฐานว่าแก เพิ่น พ่อแกเพิ่นปราบแพ้ผมพญามารแล้วก็ปิดไปเองเพิ่น
ครับ
คาถาปิดปิดคือตัวปิดไปเองพอปิดเองเพิ่น
ปิดเองเพิ่น
อ้าว
มีที่นี่มีลายหนึ่งเนาะครับ พอถือของพอเล่านี่ถือของมาหลายปีแล้ว
อืม
ที่นี่ วันมันสิมี ช่วงวันพระหรือวันอีหยังนี่แหละ แมวดำ
อ๋อ
แมวเพิ่นแมวดำหมาดำมันสิมาบ้าน
เออ
มาเล่นอยู่บ้าน
เออ
ที่นี่ <laughs> ตั้งแต่เราได้มีดหมอไปมีดหมอผมนี่ได้ไปปึ๊บไอ้แมวก็อ้วก แมวดำน่ะอ้วกหมาดำอ้วก แล้วก็บ่มาบ้านอีกเลย
นั่น
มันคืออีหยังพ่อใหญ่
มันก็กำจัดออกมาแล้วคือบ่ดี
อ๋อสิ่งบ่ดีนี่หนี
คณะพ่อ
หายหมด
นิมนต์อาจารย์อาจารย์ให้
สาธุครับ
แล้วให้ผมมันหนึ่ง
อ่า
เป็นที่ระลึก
สาธุครับ